นี่ครับ มันทางขึ้นวัด เงียบวัดบ่ใหญ่ปานใดดอก อยู่หลังภูไอ้นั่น หลังภูหยังบุ วัดหยังบุจำชื่อวัดบ่ได้แต่ว่าป่ารอวัด มีเห็ดบ่บุนี่บ่เห็นคนมาเก็บเบิ่งป่าดู เต็มไปเลยบ่เห็นบ่บ่เห็นผู้ใดมาเก็บโอ้บ้านตุงงูก็มีไหมบ้านตุงงูก็มีครับว่านตุงงูลงมาบางหนึ่งกันบ่ไหวช่างหมาเห่าไหม <laughs> คันมีหมาแล้วบ่เข้าท่าเลยเฮาย่างอ้อมวัดก็บ่ได้เห่าอยู่วอกอยู่แม่ใหญ่เอาส่ำนี้ล่ะ